เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ กับผม NutserX นะครับ วันนี้นะครับวันที่ 4 เดือน 5 2023 นะครับ ก็ตัวเกมได้ทำการอัปเดต patch เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ มาอัดคลิปให้ดูสดๆกันเลยแล้วกันนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากเติมเกมมือถือ ติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกชื่อช่อง NutserX ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเติมเกม Ragnarok Origin นะครับ ผมมีโปรโมชั่นให้เลือกเติมตามนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าถูกมากๆนะครับ ยิ่งเติมราคาสูงนะครับ ยิ่งลดเยอะนะครับ ใครที่อยากเติมเกม Ragnarok Origin นะครับ เพราะว่ามีกิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้มาอยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการอัปเดตในวันนี้นะครับ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างแรกเลยนะครับ Helheim Racing นะครับ กิจกรรมนี้คือการลงดัน Helheim นะครับ ให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ หรือว่าปาร์ตี้ใดนะครับ ที่ลง dungeon อันนี้นะครับ แล้วทำเวลาในการจบดันได้เยอะที่สุดนะครับ คนนั้นนะครับจะขึ้นอยู่ในอันดับนะครับ 1 2 3 4 5 ตามไปเรื่อยๆนะครับ ดูอย่างไรนะครับ นี่เลยเราสามารถเข้ามาดู ranking ตรงนี้ได้นะครับ ว่าตี้ไหนนะครับที่ลงดันได้เวลาดีที่สุดนะครับ หรือว่าจบ dungeon เร็วที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็มี rank 1ถึง50นะครับ แล้วก็ที่เหลือประปรายนะฮะ แล้วก็เราสามารถที่จะมาดูของขวัญตรงนี้ได้นะครับ ของขวัญแต่ละอันนะครับ ก็จะแตกต่างกันไม่มากนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับก็คือฉายาเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของหยดน้ำนะครับ แล้วก็จะเป็นเงินเซนนีนะครับ 6,000 ก็ถือว่าเยอะนะฮะ แล้วก็ที่ 2 ที่ 3 นะครับ4ถึง8นะครับ9ถึง20 แล้วก็ 21ถึง50 นะครับ แต่ละของรางวัลก็แตกต่างกันออกไป แต่ว่าก็ยังต้องติดที่ระดับ 50 นะครับ ถึงจะได้รับของรางวัลพวกนี้เนาะ แล้วก็สามารถทำ quest ได้นะครับ quest ก็จะเป็นด้านล่างนี้นะครับ แต่ละ quest ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถเลือกทำได้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะ ลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถที่จะปลดล็อกในส่วนของ quest ต่างๆได้นะครับ แล้วก็หยดน้ำอันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับว่าเราสามารถเอาไปทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะครับว่าเราจะไปแลกในส่วนของหยดน้ำตรงนี้จากใครนะครับ ไปดูกันเลย เมื่อเราจะทำการแลกหยดน้ำจากกิจกรรม Helheim Racing นะครับ ให้เรากดมาที่แผนที่พอนเทล่านะครับ แล้วก็มาที่ดันสมุดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแลกกัน เมื่อเราเดินมาถึงดันสมุดแล้วใช่ไหมครับ ให้เพื่อนๆเดินมาตรงนี้เลยนะครับ NPC กิจกรรมนะครับ จะยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตัวละครพีทนะครับ Helheim Racing นะครับ จะเป็นป้ายอยู่บนหัวนะครับ ให้เรากดไปที่ NPC ตัวนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการกดไปแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นซ้ายมือนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะครับ หรือว่าวัตถุดิบต่างๆนะครับ ให้เราสามารถเลือกซื้อได้นะครับ โดยการเอาหยดน้ำที่เราเล่นกิจกรรมเนี่ยครับมาแลกนะครับ โอลินะครับจะอยู่ที่ 80 นะครับอีลูก็ 80 เนาะแล้วก็โอลิใหญ่นะครับอีลูใหญ่ก็จะ 500 นะครับอย่างละ 500 แล้วก็พวกเซนนีนะครับแล้วก็บัตรกระต่ายอยู่ที่ 1,000 นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะแลกอะไรนะครับ ตัวละครขาดอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถแลกได้นะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องอยู่กับกิจกรรมนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปกันเลย ในส่วนต่อมานะครับก็คือกิจกรรมอันนี้นั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้คือผมเรียกว่ากิจกรรมเรือส่งของนะครับ กิจกรรมนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกสินค้าในเรืออะไรก็ได้นะครับ1ชิ้นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำการเล่นนะครับ หรือว่าออนไลน์ ตัวละครเอาไว้นะครับ ให้ครบเวลา 5 นาที 15 นาที 30 นาทีนะครับ 60 90 แล้วก็ 120 นาทีนะครับ เพื่อจะทำการทอยลูกเต๋านะครับ เมื่อเราทำการทอยลูกเต๋าเสร็จนะครับ เราก็จะสามารถมารับในส่วนของสิ่งของที่เราเลือกเอาไว้ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นโอลินะครับ 4 อันผมก็ทำการกดเอาไว้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมออนไลน์ครบ 15 นาทีแล้วนะครับ สามารถกดทอยลูกเต๋าได้ 1 อันนะครับ แล้วก็ผมก็ทอยได้ 1 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สามารถที่จะมารับได้นะครับ การรีของรางวัลนะครับ ก็จะอยู่ที่ 20 ชั่วโมงนะครับ ก็อย่าลืมมาดูกันด้วย หรือว่าอยากอ่านรายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนถัดไปกันเลยแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรใหม่บ้างนะฮะ นี่เลยนะครับ ก็มาอยู่กับชุดใหม่ล่าสุดนะครับ ตู้กาชา ก็สำหรับตู้นี้นะครับ มองว่า มันก็ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าดีกว่าชุดที่แล้วขนาดนั้นนะครับสำหรับเซตนี้เนาะแต่ผมมองว่าที่ดีที่สุดสำหรับเซตนี้นะครับ ผมมองว่านี้เลยนะฮะก็คือเพิ่มพวก Max HP นะครับ แล้วก็ HP Recovery นะครับ แล้วพวกใช้เอฟเฟกในการ heal นะครับ ให้กับเพื่อนๆเนี่ยเพิ่ม 5%นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับผมแล้วเนาะแต่ก็ชุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะสะสมก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับชุดพวกนี้เนาะ สำหรับหัวนี่ก็โอเคอยู่นะครับทำ damage ต่อ Demon Monster นะครับ 4%นะครับ แล้วก็ได้รับ damage จาก Demon Monster ลด 4%นะครับ แล้วก็ PATK นะครับบวก 2 MATK บวก 2 นะครับ หลังก็รู้สึกว่าก็ดีอยู่นะครับ MSPD นะครับบวก 3%นะครับ แล้วก็ ASPD บวก 3%แล้วก็พวก P damage F damage นี่ก็พอโอเคอยู่นะฮะสำหรับตรงนี้ แต่ผมมองว่าประดับหลังอันเก่าหรือว่าประดับหลังBattle Pass ที่ผ่านมานะครับดีกว่านะแต่ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับที่จะเลือกสุ่มกันนะครับสำหรับผมแล้วก็อาจจะไม่ได้สุ่มตู้นี้นะครับอาจจะดองไว้ยาวๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชุดแฟชั่นเก่ากันเลยนะครับว่ามันดีอย่างไรนะฮะสำหรับผมแล้วนะครับผมมองว่าชุดนะครับ ที่ดีที่ผมเห็นนะฮะก็คือพวกสงกรานต์อันนี้มันดีกว่าสำหรับชุดใหม่เนี่ยถ้าเกิดเป็นอาชีพอื่นอาจจะต้องการนะแต่ถ้าเกิดเป็นพวก hunter อะไรเงี้ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับเพราะว่าสงกรานต์มันก็โอเคกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของหลังเนี่ยหลังนะครับผมมองว่า อันนี้ดีกว่าเยอะนะครับทำ damage ต่อ human นะครับ 3% นะมันเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีนะครับหรือว่าเปิดไม่ได้ก็อันนี้ก็ยังดีกว่านะครับเพิ่มมา 1% ก็ยังดีนะครับแต่ใครที่มีสงกรานต์แล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับสำหรับหลังอันนี้เนาะแล้วก็อันนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับที่เพิ่งเห็นนะครับก็จะเป็นปืนแตงโมหรือเปล่านะครับ ก็บวก P def นะครับบวก 16 ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็ all ability นะครับบวก 1 แล้วก็ max SP นะครับบวก 3% พวก water skill damage นะครับ 5% ก็ถือว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะครับแต่ก็สำหรับผมแล้วผมชอบอันนี้มากกว่านะแต่ผมไม่ได้นะครับสำหรับชุดสงกรานต์นะครับเพราะตอนนั้นเงินยังไม่เข้านะครับมาได้ Battle Pass อันนี้เอาก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วก็ได้เสื้อฟรีสงกรานต์มาหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็ได้ฟรีมาเหมือนกันนะครับสำหรับผมแล้วนะครับผมยังไม่ได้ ในส่วนของหน้าแฟชั่นที่แล้วเลยนะครับอันนี้ดีมากๆเลยแต่ผมไม่ได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวรอโอกาสหน้านะครับเผื่อมันจะมี restore เข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับก็กิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวสั้นๆประมาณนี้นะครับว่ามีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับสำหรับผมแล้วก็โอเคนะครับแล้วก็รออีกสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับพวกเติมเงินหรือว่าพวกของแจกฟรีนะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะครับสำหรับเกม Ragnarok Origin นะครับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตอย่าลืมไปสุ่มกาชากันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ